สว gamer, ัสดีค่ะเด็กเเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายโดยการทำท่าทางประกอบเพลงที26กันนะครับไปกันเลยค่ะท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกซ้ายโบกโบกขวาโบก โบโโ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 ลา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 ล้าต่อไปข้ารีบพาจับเต่ารีบบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิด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  ลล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 ลต่อไปผ้าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสุ่สูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่นปั่นปั่น ปั่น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 ลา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 ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะด้วยความปรารถนาดีจากที่ยิบวก แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ